การออกกำลังกายมันก็ดีต่อสุขภาพเด้อพี่น้อง ทำให้ร่างกายเรามัน ร่างกายเรามันก็ เพราะว่าเรา เราเฮ็ดงานมาจั่งซี้เนาะ เราก็ต้องหาเวลา ผู้ลางคนก็สิว่าบ่มีเวลา บ่มีเวลา คนเรามีเวลาเท่ากันทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกคน อย่าสะ อย่าสะเว้าคำว่าบ่มีเวลานะคะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่ว่าเราสิบริหารเวลาได้บ่แค่นั้นแหละ เราต้องบริหารเวลาให้มันได้ เราต้องแบ่งเวลาให้มันได้นะคะ สิมาว่า โอ๊ย บ่มีเวลาดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเวลา เออ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเวลา คนเรามีเวลาเท่ากันทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมดทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องใช้ ช่วงที่เรามีเวลาเราก็ใช้ไปนะคะ แบ่งเวลาไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอเวลาอีก สิบ นาทีนะคะ สิบ นาทีก็มีแรงพะนะเพิ่นว่า <laughs> ให้เอาธรรมะใช้บ้างพะนะพ่อน้องป๊อบว่า บางคนก็คิดแต่เรื่องเครียดๆ เดินตามเส้นเหลืองเด้อกลางถนนนั่นล่ะ <laughs> แม่นติ เดินสายกลางแม่นบ่พ่อน้องป๊อบ <laughs> โอ๊ย เดินตามเส้นเหลืองใช่ไหม <laughs> เพราะว่าอยู่สายกลางใช่ไหม เออ ข้อยก็สิย่างเส้นกลางนั่นล่ะ ข้อย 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 ข้อยบ่เดินเด้อ อัน อันแคบ แคม ๆ อันเลาะ เลาะริม ๆ ถนนข้อยบ่เดิน ข้อยสิเดินเส้นเหลือง เดินตรงกลางนะคะ <laughs> พ่อน้องป๊อบก็จักคิดหาแนวเว้าเนาะเจ้าก็เลย <laughs> จั่งซี้ล่ะพอได้หัวเนาะพ่อน้องป๊อบเนาะ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคือว่าล่ะ ก็ยังดีสร้างเสียงหัวเราะไปนะคะ เราได้หัวเราะ เขาบอกว่าหัวเราะ หัวเราะต่ออายุเด้อ เขาบอกว่าหัวเราะมื้อหนึ่งนี่เขาบอกว่า คันเรา เราหัวเราะได้เนาะแต่ละมื้อแหม มันสิต่ออายุไปได้หลายปีเดะค่ะพี่น้องเพิ่นว่า เราต้องหัวเราะทุกวัน ยิ้มทุกวัน หัวเราะทุกวัน นะเพื่อนนะ ต้องหัวเราะทุกวันนะจ๊ะ คันหัวหลายเขาก็สิว่าเราเป็นผีบ้าเดะพี่น้อง เพราะฉะนั้นหัว <laughs> แม่นบ่พ่อน้องป๊อบอย่าหัวหลายเด้อเขาสิหาว่าเราบ้า <laughs> หัวพอดีพองาม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณปู่ยุทธด้วยเด้อ ปู่ยุทธก็มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่พวงนะคะ ขอบคุณน้องไหม ขอบคุณแม่สมปอง ขอบคุณเพื่อนเสถียรนะคะ ขอบคุณ ดาวสตออะไรเนี่ย ขอบคุณน้องเมย์ขอบคุณเกษตรพาเพลินนะคะ เกษตรพาเพลิน ขอบคุณยายเล็ก ขอบคุณ ว้าว ขอบคุณแม่นม ขอบคุณแม่พวงนะคะ ขอบคุณอัฏฐา ขอบคุณน้องถา ขอบคุณพีเคพีเคขอบคุณน้องมัดซีนะคะ ขอบคุณน้องโดม ขอบคุณวีโววีโวนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาส่งกำลังใจวันนี้นะคะ แม่นเพื่อนพนะเพื่อนเสถียรว่าใช่ใช่เพื่อน เราเราเราก็อย่าไปซีเรียสเนาะเพื่อนเนาะ เราก็อยู่กันแบบนี้แหละ เรามีอะไรเราก็พูดคุยกัน มีหยังกะเว้าคุยกันเนาะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อน เป็นหมู่กันนี่ดีดีเด้คันเฮามีหมู่นี่มันดีเด้พี่น้อง เป็นเพื่อนกันเขาบอกว่าเออมีอะไรเราก็พูดคุยกันไป แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะมีหยังก็มาแนะนำกัน ผู้นั้นมีนั่นมีนี่ก็มาแนะนำกัน อะไรที่ดีๆเราก็มามอบให้กัน สิ่งไหนที่ดี อันใดบ่ดีเราก็เว้าคุยกันตักเตือนกันไปเว้ากันเนาะค่ะ ให้คำแนะนำกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเราเรามาอยู่ในในอั่นในอันนี้แล้วเราก็มาคุยมาทักทายกันเรามารู้จักกัน บางคนยังยังไม่เคยเห็นหน้ากันเดะพี่น้องมาอยู่ในนี่บ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อเดะมีแต่พิมพ์เว้ากันคุยกันซื่อๆเดะบางบ่เห็นหน้ากันก็มี คือจั่งพ่อน้องป๊อบจั่งซี้เราก็บ่เคยเห็นหน้ากันเดะผมดูซีรีส์พระพุทธเจ้าเออนั่นแหละพ่อน้องป๊อบเราก็ดูไปอย่างนั้นแหละมันก็ทำให้เราสบายใจ คือบางคนยังไม่เคยเห็นหน้า ยังไม่เคยเห็นตัวจริงกันเด้พี่น้อง เห็นแต่กัน เห็นแต่เว้าคุยกันแต่อยู่ในนี่เด้ค่ะบ่ทันได้เห็นกันก็มี แต่เวลาเรามาพูดมาคุยแล้วหนึ่งเราเราถูกชะตากันเนาะ เหมือนกับว่าเราเคยรู้จักกันมาตั้งนานนานหลายปี เคยรู้จักกันมามันคุ้นเคยกัน อืม คือจั่ง คือจั่งเราคุ้นเคยกันมานานคักแหม แต่เรายังไม่เคยเห็นตัวจริงกันนะ แต่เพื่อนเสถียรนี่เห็นตัวจริงแล้ว คือตัวเป็นๆนี่เห็นแล้วนะคะ เออ แต่อีกหลายคนที่เรายังไม่เจอก็มี คือเราคุยกันในนี้ แต่เรารู้สึกว่าถูกชะตากัน เว้าถูกคอกันแหมพี่น้องคุยถูกคอกัน ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้มาพบมาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า